SABRINA ตุ๊กตาอาถรรพ์เฮี้ยน แสงอาทิตย์ยามเย็นกำลังลับขอบฟ้าเมื่อมายายืนอยู่ริมหน้าต่างห้องนอนของเธอดวงตาของเธอจ้องมองออกไปยังสวนหลังบ้านซึ่งดูเหมือนจะเงียบสงัดอย่างผิดปกติ ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ตรงนั้นพยุงกิ่งก้านเหมือนเงาที่คลุมบ้านอย่างน่าหวาดหวั่นแม้ว่าบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ในชุมชนที่เงียบสงบแต่บรรยากาศของมันกลับทำให้มายารู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้ที่เธอและอเล็กซ์ซื้อมาเป็นความหวังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ พวกเขาคิดว่าการย้ายออกมาจากชุมชนเมืองที่วุ่นวายจะทำให้ครอบครัวของพวกเขามีความสุขมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับนิกกี้ลูกสาวเลี้ยงของเธอที่เพิ่งสูญเสียแม่แท้ๆไปเมื่อปีที่ผ่านมา มายารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงสถานที่อาจจะช่วยทำให้นิกกี้ก้าวข้ามความเศร้าและความเจ็บปวดจากการสูญเสียแม่ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมายากลับพบว่าบรรยากาศของบ้านหลังนี้ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมากขึ้นเรื่อยๆ ในหลายคืนที่ผ่านมามายาตื่นขึ้นมากลางดึกโดยไม่รู้สาเหตุหัวใจของเธอนั้นเต้นแรงทุกครั้งเมื่อได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากภายในบ้าน เสียงที่ไม่ควรมีในยามวิกาลเสียงที่ไม่ใช่เสียงของอเล็กซ์หรือนิกกี้ มันเป็นเสียงแผ่วเบาเหมือนกับเสียงกระซิบที่ดังมาจากห้องนอนของนิกกี้ บางคืนเสียงนั้นฟังดูเหมือนการพูดคุยของคนสองคน แต่เมื่อเธอนั้นเดินเข้าไปดูนิกกี้ก็ยังคงหลับสนิทอยู่บนเตียงเหลือเพียงความเงียบงันที่เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ เสียงแปลกๆไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้มายารู้สึกไม่สบายใจ หลายครั้งที่สิ่งของภายในบ้านถูกย้ายจากที่เดิมโดยไม่มีใครแตะต้อง หนังสือที่เคยวางไว้บนโต๊ะถูกพบอยู่ในมุมห้อง หรือเก้าอี้ที่เคยถูกวางอยู่ตรงกลางห้องก็กลับถูกเลื่อนออกไปอยู่ใกล้ๆประตู เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนเธอนั้นเริ่มสังเกตได้แต่มายาก็ยังคงพยายามที่จะไม่คิดมากเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้มายารู้สึกถึงความผิดปกติมากที่สุดมันก็คือบรรยากาศรอบๆตัวบ้านมันเงียบเกินไป เงียบจนเหมือนมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดแม้แต่ลมที่พัดผ่านก็ดูเหมือนจะเบาลง มายาเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ มันไม่ใช่ความหนาวเย็นที่มาจากสภาพอากาศแต่เป็นความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากที่ใดที่หนึ่งในบ้าน เธอพยายามบอกกับตัวเองว่าอาจจะเป็นเพียงความเครียดจากการปรับตัวแต่ความรู้สึกนี้กลับเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนิกกี้เองก็เปลี่ยนไปตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ เด็กหญิงที่เคยเงียบขรึมและเก็บตัวจากการที่สูญเสียแม่แท้ๆกลายเป็นคนที่ดูหมกมุ่นกับตุ๊กตาตัวหนึ่งตุ๊กตาที่มายานั้นซื้อให้จากร้านขายของเล่นในวันที่พวกเขาย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ มันคือตุ๊กตาที่มีชื่อว่า SABRINA ตุ๊กตาผู้หญิงสวมชุดกระโปรงสีขาวที่ดูธรรมดาในสายตาของคนอื่นๆ แต่สำหรับมายามันไม่ใช่แค่ตุ๊กตา ในวันที่มายาพานิกกี้ไปที่ร้านของเล่นนิกกี้ไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นเหมือนเด็กทั่วไปเธอเดินผ่านตุ๊กตาหลายตัวที่วางเรียงรายอยู่บนชั้นวางโดยไม่สนใจตุ๊กตาตัวไหนเลย จนกระทั่งเธอเห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่วางอยู่ตรงมุมร้านมันคือ SABRINA ที่นิกกี้จ้องมองอย่างตั้งใจ ใบหน้าของตุ๊กตาดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยเสน่ห์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หนูอยากได้ตัวนี้ค่ะนิกกี้พูดขึ้นอย่างไม่ลังเล มายาไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้นเธอคิดว่ามันเป็นเพียงของเล่นธรรมดาที่อาจจะช่วยให้นิกกี้รู้สึกดีขึ้นหลังจากที่สูญเสียแม่ไป เธอจึงยอมซื้อตุ๊กตา SABRINA ให้โดยไม่คิดว่าจะมีอะไรผิดปกติ เมื่อกลับมาถึงบ้านนิกกี้ก็เริ่มเล่นกับตุ๊กตา SABRINA ตลอดทั้งวันเธอพาตุ๊กตาไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นหรือแม้กระทั่งสวนหลังบ้าน เด็กหญิงพูดคุยกับตุ๊กตาเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิท มายารู้สึกยินดีที่ได้เห็นนิกกี้มีความสุขอีกครั้งแต่มันก็เป็นเพียงความสุขชั่วคราวเท่านั้น เพราะไม่นานเธอก็เริ่มสังเกตเห็นว่านิกกี้เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ปกติ นิกกี้เริ่มใช้เวลามากขึ้นเรื่อยๆกับตุ๊กตา SABRINA เธอไม่พูดคุยกับมายาหรืออเล็กซ์เหมือนที่เคยทำเด็กหญิงนั่งอยู่ในมุมห้องพูดคุยกับตุ๊กตาเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เมื่อมายาถามว่าเธอกำลังพูดคุยกับใครนิกกี้ก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแปลกไปจากเดิมตุ๊กตา SABRINA กำลังพูดกับหนูค่ะ คำตอบนั้นมันทำให้มายารู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที แม้ว่าเธอจะพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของเด็กแต่เธอก็ไม่สามารถจะสลัดความรู้สึกที่ไม่ดีออกไปได้ แล้วเหตุการณ์ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็ได้เกิดขึ้นเมื่อมีอยู่วันหนึ่งนิกกี้ได้บอกกับมายาว่าแม่แท้ๆของหนูกลับมาหาหนูแล้วคำพูดนั้นมันทำให้มายารู้สึกหนาวเหน็บไปถึงกระดูกนิกกี้เล่าว่าเธอสามารถติดต่อกับแม่แท้ๆของเธอโดยผ่านตุ๊กตา SABRINA ได้ตุ๊กตาตัวนี้บอกว่าแม่ของเธอยังอยู่ใกล้ๆและคอยปกป้องเธอ มายาตกใจและพยายามบอกนิกกี้ว่าแม่ของเธอนั้นได้จากไปแล้วและไม่มีใครสามารถติดต่อกับคนตายได้ แต่ดูเหมือนว่านิกกี้นั้นจะไม่ฟังในสิ่งที่มายาพูด วันนั้นเองมายาก็ได้ตัดสินใจนำตุ๊กตา SABRINA ไปเก็บไว้ในห้องนั่งเล่น เธอบอกกับนิกกี้ว่าไม่ควรจะเล่นกับตุ๊กตาตัวนี้มากเกินไปเพราะว่ามันอาจจะทำให้เธอนั้นยิ่งติดอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ แต่นิกกี้ก็ไม่พอใจและพยายามขอร้องให้เธอนำตุ๊กตากลับมา เด็กหญิงร้องไห้และโกรธเคืองแต่สุดท้ายเธอก็ยอมแพ้และเงียบไปไม่พูดอะไรกับมายาอีกเลยในวันนั้น ในคืนเดียวกันมายาก็ได้ตื่นมากลางดึกเธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องนั่งเล่นเสียงกระแทกเบาๆที่ฟังดูเหมือนของบางอย่างนั้นถูกเคลื่อนย้าย มายารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากด้านในของบ้าน เธอค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ได้เดินไปยังห้องนั่งเล่น เมื่อมายาเดินไปถึงห้องนั่งเล่นเธอก็พบว่าตุ๊กตา SABRINA ที่เธอเก็บเอาไว้บนชั้นวางของเมื่อคืนนี้กลับมาอยู่บนโต๊ะกลางห้องตำแหน่งที่มันไม่ควรจะอยู่ ดวงตาของตุ๊กตาจ้องมองเธอในความมืดราวกับว่ามันมีชีวิต มายารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่พุ่งเข้ามาในใจเธอแน่ใจว่าไม่มีใครในบ้านที่จะสามารถเคลื่อนย้ายตุ๊กตานี้ได้เพราะอเล็กซ์กับนิกกี้ก็กำลังหลับสนิทอยู่ในห้องนอนของพวกเขา เธอพยายามบอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือบางทีเธอก็อาจจะจำผิดว่าเธอนั้นวางตุ๊กตาไว้ที่ไหน แต่ลึกๆในใจเธอก็รู้ว่ามันไม่ใช่เช่นนั้นความรู้สึกที่มีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในบ้านเธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเธออยู่ตลอดเวลา แล้วในวันถัดมา มายาก็พยายามที่จะลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เธอไม่อยากให้ความกลัวเข้ามาควบคุมจิตใจเธอแต่ในเวลาเดียวกันเธอก็ไม่สามารถสลัดความรู้สึกนี้ออกไปได้ เธอตัดสินใจค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตุ๊กตา SABRINA ผ่านทางอินเทอร์เน็ต หลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหาเธอก็พบข้อมูลที่ทำให้เธอนั้นตกใจสุดขีด ตุ๊กตา SABRINA ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดามันได้ถูกผลิตขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็มีรายงานว่ามันเคยถูกใช้ในพิธีกรรมทางไสยศาสตร์เพื่อใช้ในการเรียกวิญญาณ มีเรื่องเล่าว่าผู้ที่เคยครอบครองตุ๊กตาตัวนี้มักจะพบกับเหตุการณ์แปลกๆในบ้านเช่นการได้ยินเสียงแปลกๆสิ่งของเคลื่อนย้ายเองหรือการปรากฏตัวของเงามืดที่ไม่สามารถอธิบายได้ บางคนรายงานว่าพวกเขาเห็นเงาของผู้หญิงในบ้านแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในบ้านในเวลานั้นก็ตาม เรื่องเล่าที่ทำให้มายารู้สึกหนาวสั่นที่สุดก็คือมีบางคนที่เคยครอบครองตุ๊กตาตัวนี้เล่าว่าพวกเขาได้พบกับความโชคร้ายและภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดบางคนถึงกับเสียชีวิตอย่างลึกลับหลังจากที่ได้รับตุ๊กตา SABRINA มายารู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนี้อาจจะเป็นต้นเหตุของทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเธอ เธอเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่น่ากลัวระหว่างตุ๊กตาตัวนี้กับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านของเธอ เธอตัดสินใจเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อเล็กซ์ฟังโดยหวังว่าเขาจะเชื่อในสิ่งที่เธอกำลังเผชิญแต่เขาก็กลับหัวเราะและได้บอกเธอว่าเธอนั้นคิดมากเกินไปอเล็กไม่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติเขามองว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ มายาพยายามอธิบายถึงความรู้สึกของเธอเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้แต่เขาก็กลับไม่ยอมรับความจริงที่เธอนั้นพยายามบอก ในคืนถัดมาเหตุการณ์ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็ได้เกิดขึ้นขณะที่พวกเขากำลังนอนหลับอยู่มายาก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้นในบ้าน มันไม่ใช่แค่เสียงเบาๆเหมือนที่เธอเคยได้ยินแต่มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่พูดอยู่ซ้ำๆว่าฉันยังอยู่ที่นี่ คำเหล่านี้มันฟังดูแปลกและน่ากลัวมายาสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวและเมื่อเธอหันไปมองดูข้างเตียงเธอก็พบว่าตุ๊กตา SABRINA มันได้ถูกมาวางอยู่ตรงนั้นโดยที่เธอไม่รู้ว่าใครเป็นคนย้ายมันมา มายาเริ่มหายใจถี่ขึ้นหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกความรู้สึกหวาดกลัวที่เข้าครอบงำจิตใจเธอมันทำให้เธอนั้นแทบก้าวขาไม่ออก ดวงตาของตุ๊กตา SABRINA จ้องมองเธอด้วยสายตาที่เหมือนกับมันมีชีวิตมันไม่ใช่แค่ของเล่นธรรมดาอีกต่อไป มายารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้ พลังที่มืดมิดและน่ากลัว เธอรีบลุกขึ้นจากเตียงและพยายามนำตุ๊กตาไปเก็บไว้ที่ห้องอื่นอีกครั้งแต่เมื่อมือของเธอได้สัมผัสกับตุ๊กตา SABRINA ความรู้สึกเย็นเฉียบก็ได้แทรกซึมเข้ามาในร่างกายของเธอราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังยึดเธอไว้ เธอไม่รู้ว่าตัวเองนั้นจะทำอะไรต่อไปได้ความหวาดกลัวเข้าครอบงำเธอจนไม่สามารถคิดหาวิธีที่จะแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล สิ่งที่เธอรู้แน่ๆก็คือบ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เธอกลัวมาโดยตลอดก็คือตุ๊กตาตัวนี้มันไม่ได้เป็นแค่ของเล่นธรรมดามันมีวิญญาณที่สิงอยู่จริงๆซึ่งเธอพยายามหลอกตัวเองมาตั้งหลายครั้งว่าเธอนั้นแค่จินตนาการไปเองแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนี้มันก็ทำให้เธอนั้นมั่นใจว่าทุกอย่างที่เธอรู้สึกนั้นมันเป็นความจริง ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นจากห้องนอนของนิกกี้เสียงที่ทำให้มายารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เธอรีบวิ่งไปยังห้องนอนของนิกกี้ด้วยความกลัวสิ่งที่เธอเห็นเมื่อเปิดประตูห้องนอนของลูกเลี้ยงออกมันทำให้เธอตกใจแทบทรุดตัวลงกับพื้น นิกกี้กำลังนั่งอยู่กลางห้องดวงตาของเธอนั้นเบิกกว้างร่างกายสั่นไหว และในมือของเธอก็ยังคงกอดตุ๊กตา SABRINA ไว้แน่น แม่แม่นิกกี้พูดด้วยเสียงที่สั่นเครือน้ำตาไหลลงอาบแก้มของเธอ มายารีบวิ่งเข้าไปหานิกกี้พยายามที่จะดึงตุ๊กตาออกจากมือของเด็กหญิงแต่เธอก็ไม่สามารถที่จะดึงมันออกมาได้นิกกี้ยึดมันไว้ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเธอ มายาพยายามเรียกสติของนิกกี้แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ในขณะที่มายากำลังพยายามช่วยนิกกี้ประตูห้องนอนก็ได้ปิดลงอย่างรุนแรงเสียงกระแทกดังสนั่นและแสงไฟก็ได้ดับลงทั้งห้อง มายาตกใจและพยายามที่จะเปิดประตูออกไปแต่ประตูก็ได้ถูกล็อกจากด้านใน ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดสนิทและในความมืดสนิทนั้นมายาก็รู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวของบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงกระซิบที่เธอเคยได้ยินในคืนนั้นกลับมาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันชัดเจนมากขึ้นเหมือนเสียงของผู้หญิงที่พูดขึ้นด้วยความโกรธและความแค้น มายารู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่พัดผ่านรอบตัวเธอเสียงกระซิบเหล่านั้นแผ่กระจายไปทั่วห้องฉันยังอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ไปไหน เสียงนั้นฟังดูเยือกเย็นและเต็มไปด้วยความเกลียดชังมายารู้สึกถึงพลังลึกลับที่แฝงอยู่ในห้องนี้มันไม่ใช่แค่เสียงแต่มันเป็นพลังงานบางอย่างที่เหมือนจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหลังนี้ เธอพยายามรวบรวมสติและสวดมนต์ในใจแม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนที่เชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ในเวลานี้เธอก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆในขณะที่มายาพยายามหาทางออกเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นจากทางด้านนอกประตูห้องถูกเปิดออกอย่างรุนแรงและอเล็กซ์ก็ได้วิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นเขาตะโกนถามมายารีบอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก่อนที่เธอนั้นจะพูดจบประตูห้องนั้นก็ได้ปิดลงอีกครั้งและเงาของตุ๊กตา SABRINA ที่นิกกี้กอดเอาไว้นั้นมันก็เหมือนจะขยับตัวเองอเล็กซ์ที่ในตอนแรกไม่เคยเชื่อในสิ่งที่มายาเล่าเขาก็เริ่มเห็นด้วยสายตาของตัวเองแล้วว่ามันมีบางสิ่งที่ไม่ปกติอยู่ในบ้านหลังนี้มันไม่ใช่แค่จินตนาการของมายาอีกต่อไปเขารู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายออกมาจากตุ๊กตาตัวนั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก ในช่วงเวลานั้นเองมายาก็ระลึกถึงบทความที่เธอนั้นเคยอ่านเจอเกี่ยวกับตุ๊กตา SABRINA มันถูกสาปด้วยพลังที่มืดมนและมีเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้วิญญาณที่สิงสู่ในตุ๊กตานี้ออกไปได้นั่นก็คือการทำพิธีขับไล่วิญญาณโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์ แล้วเธอก็ได้รีบโทรหาผู้เชี่ยวชาญคนนั้นและได้อธิบายถึงสถานการณ์ที่เธอนั้นกำลังเผชิญ ผู้เชี่ยวชาญได้บอกกับเธอว่าพิธีขับไล่วิญญาณนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตานั้นเป็นวิญญาณที่แข็งแกร่งมากมันเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้นและจะไม่ยอมออกไปง่ายๆแต่ถ้าพวกเขาต้องการที่จะขับไล่มันออกไปพวกเขาจะต้องทำพิธีขับไล่ที่ซับซ้อนและเข้มข้นซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงหรือแม้กระทั่งทั้งคืน แล้วเมื่อผู้เชี่ยวชาญได้มาถึงบ้านเขาก็เริ่มเตรียมพิธีขับไล่วิญญาณในทันทีเขานำเครื่องมือและวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่จำเป็นมาใช้ในการขับไล่วิญญาณที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตา SABRINA ขณะที่เขาท่องสวดมนต์พลังมืดในบ้านก็กลับแสดงออกชัดเจนมากขึ้นเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกดังขึ้นทั่วทั้งบ้านเงาที่มองไม่เห็นปรากฏขึ้นที่กำแพงเสียงกรีดร้องที่แผ่วเบาดังก้องไปทั่ว ตุ๊กตา SABRINA ที่นั่งอยู่บนแท่นพิธีขยับตัวเองอย่างช้าๆดวงตาของมันจ้องมองไปที่ทุกคนในห้องราวกับว่ามันกำลังท้าทายกับการขับไล่วิญญาณนี้พลังมืดที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้มันไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิดมันพยายามที่จะต่อต้านบทสวดที่ผู้เชี่ยวชาญกำลังท่องมันเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังควบคุมตุ๊กตาตัวนี้จากที่ไหนสักแห่ง เสียงกรีดร้องที่น่ากลัวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังมากขึ้นและเต็มไปด้วยความโกรธผู้เชี่ยวชาญเริ่มเร่งการขับไล่พยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะปลดปล่อยวิญญาณที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตาตัวนี้ เสียงของเขาเริ่มดังขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทุกทางของบ้านเงามืดเริ่มกระจายไปทั่วทุกที่ในขณะที่พิธีกำลังดำเนินไปพลังมืดในบ้านก็เริ่มแสดงตัวตนออกมาเงาของผู้หญิงปรากฏตัวขึ้นอย่างชัดเจนในมุมห้องร่างเงาของเธอดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยความแค้นและความเศร้าเธอเคลื่อนไหวอย่างช้าๆและหายใจออกมาเป็นลมหายใจที่เย็นเฉียบที่พัดผ่านร่างของทุกคนในห้อง ดวงตาของเธอจ้องมองไปยังตุ๊กตา SABRINA ที่ยังคงอยู่บนแท่นพิธีราวกับว่ามันเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างเธอกับโลกนี้ ผู้เชี่ยวชาญพยายามเร่งการสวดมนต์แต่เงานั้นก็ไม่ยอมแพ้มันพยายามที่จะเข้าไปใกล้ตุ๊กตา SABRINA แต่ทุกครั้งที่มันพยายามที่จะสัมผัสตุ๊กตาพลังศักดิ์สิทธิ์จากบทสวดมนต์ก็ได้ผลักมันออกไป เสียงกรีดร้องของเงานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธมันเหมือนกับว่ามันกำลังถูกบังคับให้ปล่อยมือจากสิ่งที่มันเคยครอบครองมานานหลายปี แล้วในที่สุดเมื่อบทสวดมนต์จบลงเสียงทุกอย่างก็ได้เงียบลงอย่างกระทันหัน เงาของผู้หญิงค่อยๆจางหายไปในความมืดบ้านกลับมาเงียบสงบอีกครั้งตุ๊กตา SABRINA กลับมานิ่งเฉยเหมือนเดิมไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีเสียงกรีดร้องทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบผู้เชี่ยวชาญได้บอกกับมายาว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาได้ถูกปลดปล่อยแล้วแต่เขาก็ได้เตือนว่าพลังมืดมิดที่สิงสู่อยู่ในตุ๊กตามันอาจจะยังคงอยู่ในบางส่วนของบ้านและก็อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าที่มันจะสลายไปทั้งหมด แล้วเรื่องตุ๊กตาอาถรรพ์ SABRINA ก็ได้จบลง